สวัสดีคนวันอาทิตย์ค่ะ เก้าถึงสิบห้า กันยายน หกห้า ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย เรื่องราวข่าวดีกำลังจะเกิดขึ้น ใครรอคอยการกำเนิดสมาชิกใหม่ ใครอยากได้ลูกได้บุตรช่วงนี้มีโอกาสได้ลูกได้บุตรนะ กรณีที่รอคอยข่าวดีเรื่องงานก็มีโอกาสได้รับข่าวดีเช่นกัน แต่ช่วงนี้ต้องระมัดระวังอย่าไว้ใจใครมากสัญลักษณ์ของไพ่สิบดาบการถูกหลอกถูกโกงการถูกทรยศหักหลัง จะเรื่องงานจะเรื่องเงินจะเรื่องของความรัก ต้องระมัดระวังให้ดีสถานการณ์ช่วงนี้ไม่มีอะไรน่าไว้ใจและไม่มีใครไว้ใจได้สักคน รวมไปถึงตัวคุณเองอะไรที่เป็นหน้าที่อะไรที่เป็นความรับผิดชอบของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือธุรกิจธุรกรรมหรือเอกสารสัญญาอะไรใดๆก็ตามแต่จงมีความรอบคอบถี่ถ้วนไม่งั้นถ้าเกิดความประมาทความผิดพลาดมาแน่ แล้วไพ่เจ็ดดาบเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของอะไรที่ลับลมคมในหลบหลบซ่อนๆทำให้เคลียร์ทำให้มันชัดเจน ถ้าเป็นที่ตัวคุณเองพยายามทำอะไรให้มันถูกต้องตามกฎกติกาอย่าเล่นนอกเกมเดี๋ยวจะโดนแทงข้างหลังขึ้นมาบางคนอาจจะได้จบจากที่เก่าแล้วเริ่มต้นใหม่ใครอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานสามารถย้ายได้ถ้าอยู่ที่เก่าแล้วเราต้องใส่หน้ากากแล้วมันรู้สึกฝืนรู้สึกอึดอัดแล้วมันไม่มีความสุขกับงานที่ทำนะไปหาที่ที่ดีที่ตอบโจทย์ตรงใจหรือหางานที่ใช่สำหรับคุณจะดีที่สุดใครที่อยากจะเปลี่ยนงานแย่แล้วมีโอกาสได้ข่าวดีแต่อยากให้จบกันด้วยดีกับที่เก่าไม่อยากให้เราจบแบบว่าตายไม่เผาผีต้องทรยศหักหลังกันด่าแช่งกันแบบนั้นไม่เอาเจ้าของธุรกิจกิจการช่วงนี้ อย่าไว้ใจลูกน้องบริวารมาก หนึ่ง ลูกน้องอาจจะขโมยเงินหรือยักยอกทรัพย์นะ ต้องระมัดระวัง สอง ต้องรอบคอบกับเรื่องของการทำธุรกิจธุรกรรมทำสิ่งใดให้รอบคอบระมัดระวัง การเงินช่วงนี้การยื่นกู้หรืออะไรต่างๆอ่ะขอให้ยื่นกับธนาคารนะหนี้นอกระบบไม่สนับสนุนทุกกรณีและช่วงนี้อย่าให้ใครยืมเงินคนที่ทำอาชีพการค้าการขายหรือการเป็นนายหน้าเป็นเซลล์ต่างๆอย่าลืมเก็บเงินมัดจำด้วยนะสัญญาปากเปล่าไม่ได้ช่วงนี้คุณจะเจอคนปากหวานก้นป้นเปรี้ยวคนกระร่อนปิ้นป้อนคนไม่จริงใจพยายามใช้เล่ห์เหลี่ยมกลโกงบ้างอย่าโลกสวยมากไปส่วนถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือจากใครจะมีคนให้คำแนะนำที่ดีที่เป็นประโยชน์เรื่องของความรักคนมีคู่ขอทำนายเป็นสองกรณี ต้องระมัดระวังอย่างแรก อะไรปกปิดซ่อนเร้น การแอบคุย การแอบคบ การแอบมีชู้ หรือมีกิ๊ก ต้องระมัดระวัง เพราะว่าไพ่แทงข้างหลังค่อนข้างโดดเด่นชัดเจน อันนี้ระวังให้ดี ถ้าคุณกำลังนอกใจแฟน คุณระวังตัวให้ดีๆนะ หรือแฟนกำลังนอกใจคุณจะความลับแตก ส่วนคนที่ มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะช่วงนี้ดาวในตำแหน่งต่างๆไม่ค่อยดี คนวันอาทิตย์ระมัดระวังแฟนเจ็บป่วยหรือแฟนประสบอุบัติเหตุ ส่วนคนที่วางแผนจะมีลูกมีโอกาสได้รับข่าวดีนะ แต่ต้องดูแลสุขภาพให้ดี เพราะปัญหาที่เกี่ยวกับแท้งลูกแท้งบุตรมันค่อนข้างโดดเด่นชัดเจน หรือใครที่เคยทำแท้งมาก่อนหน้านี้ หรือเคยแท้งลูกไปก่อนหน้านี้ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณเด็กที่ถูกทำแท้งจะช่วยแก้กรรมได้ดีที่สุด สำหรับคนโสดมีโอกาสได้พบรักจากคนใกล้ชิด จากเพื่อนเรื่อนเป็นผูกพัน ทำงานด้วยกันเจอกันทุกวันเรียนด้วยกันติดต่อกันทุกวันช่วยเหลือเกื้อกูลกัน บางครั้งความรักความสัมพันธ์จะค่อยๆก่อตัวแบบไม่ได้ทันตั้งใจ แต่มันเป็นความรู้สึกดีๆที่มีให้กัน แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบคนใกล้ตัว คุณต้องระมัดระวังคนที่มีคู่หรือคนที่มีเจ้าของแล้วนะ ระวังดีๆนะจ๊ะ สุขภาพช่วงนี้ หนึ่ง การผ่าตัด สอง อุบัติเหตุ คนวันอาทิตย์อาจจะมีเรื่องให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อ เพราะไพ่สิบดาบเป็นสัญลักษณ์ของเคราะห์กรรม อาจจะมีเรื่องให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวนะ ขับรถขับรา อย่าใจร้อน ทำอะไรให้ใจเย็นๆ คนไหนวางแผนการผ่าตัดศัลยกรรมหรือหมอนัดจะผ่าตัดโอเค ไม่เป็นไร แต่ก็ดูแลสุขภาพร่างกายตามคำแนะนำของแพทย์ด้วย อย่าลืมทำบุญให้กับวิญญาณที่ถูกทำแท้งเป็นการเสริมดวง แล้วอุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาประจำตัวบ้าง อะไรที่หนักจะได้เป็นเบา ส่วนช่วงนี้ใครที่เจอแต่เรื่องแย่ๆ อาจจะต้องระลึกถึงเจ้ากรรมนายเวร แผ่เมตตาให้และขออโหสิกรรมบ่อยๆ เน้นย้ำคำว่าเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังจองเวรจองกรรมอยู่ในขณะนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลผลนี้ให้ ถ้าไม่สบายใจทักแชทมาดูดวงกันได้ เพจ Facebook Somma Taro ค่ะ